สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ พี่ๆ ป้าๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ FC ทั้งหลาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า ให้ได้ฮอดพันเร็วๆ <laughs> ได้แล้ว 500 เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะจ้า ข่าวเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องข่าว หัวข้อผู้หญิงไทยนั่นจ้ะ เห็นบ่ มื้อนั้นพี่วันก็เฮ็ดคลิปไปแล้ว ผู้หญิงไทยแต่งงานกับสามีต่างชาติ บ่ว่าสิเป็นชาติใดๆ เนาะจ้ะ บ่เป็นว่าชาติใดๆ ก็สิมีเอเจนซี่แนะนำ เอเจนซี่หมายความว่าผู้ที่หาแฟนต่างชาติ หางานต่างชาติให้ผู้หญิงไทยนะจ๊ะ หาแฟนต่างชาติให้ หาแฟน อันใดคนแฟนรวยๆ บางคนก็ได้รวยๆ นะกะ ออกมา บางคนก็เข้าในแอปหาคู่ บางคนก็มีคนแนะนำให้ มีคนแนะนำให้ เดี๋ยวหนูจะแนะนำให้พี่นะ มีผู้ชายคนหนึ่ง หนูจะแนะนำให้พี่ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องการภรรยา เป็นคนประเทศนั้นประเทศนี้ก็ว่าไปเนาะจ้ะ เป็นคนจีน นั่นแหละจ้ะ มันบ่แม่นของง่ายเด้จ้ะ บ่ว่าอยู่ประเทศใดก็ตาม คือคนไทยเฮาแหละจ้ะ แต่ว่าในประเทศไทยเฮาดีอย่างหนึ่ง เฮากลับบ้านได้ เฮาสามารถ เฮารู้ว่าเฮาอยู่ไส เฮามาจากหนองคาย เฮามากรุงเทพฯ เฮาก็กลับหนองคายได้ เฮามาจากสุราษฎร์ มากรุงเทพฯ เฮาก็กลับสุราษฎร์ได้ มันง่ายๆ จ้ะ แค่ขี่รถบัสกลับ ขี่รถไฟกลับ แล้วภาษาเฮาก็สามารถถามได้ สามารถบอกตำรวจได้ สามารถบอกคนรอบข้างได้ว่า หนูเป็นคนสุราษฎร์นะ หนูเป็นคนชุมพร หนูเป็นคนเชียงใหม่ หนูเป็นคนอุดร หนูเป็นคนชัยภูมิ ตำรวจเขาก็สามารถส่งขึ้นรถได้ บางเทื่อก็บ่ฮอดก็บ่ได้เสียเงิน หนูโดนหลอกมา หนูโดนหลอกมาทำงาน หนูอยากกลับบ้านหนูที่ชัยภูมิ มันก็สามารถเว้าได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ โอ้ ออกโหนกระแสดังมากเลยจ้ะ ฟังข่าว ไปอยู่นำผัวคนจีน จดทะเบียนสมรสเรียบร้อย เอเจนซี่ได้เงินมา 800,000 800,000 หรือ 700,000 นะจ๊ะ ฟังบ่คัก ให้ผู้หญิงไทยมาแค่แสนเดียว ฮอดก็บ่พอแสน เหลือนั้นเอเจนซี่เอาไป นั่นล่ะจ้ะ มันมีหลายเรื่องหลายราว บางเทื่อมันก็บ่แม่นความผิดของคนต่างชาติเนาะจ้ะ บางเทื่อมันก็เป็นความผิดของคนไทยเฮา หลอกเพิ่นไป ก็พูดถึงว่าหลอกมันก็คือได้เด้จ้ะ อันดับแรกคือว่าหลอก คนต่างชาติเขาให้เงินมาหลายๆ แล้ว คนไทยเขาก็หวังเนาะจ้ะ ผู้หญิงไทยเพิ่นก็หวัง ลางคนเพิ่นก็ ครอบครัวเพิ่นก็ลำบาก เพิ่นก็หวังว่าสิได้เงินมาใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ หวังว่าสิได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัว คือทนายเพิ่นบอกเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ มันก็มีหลายอย่างหลายแนว ต้องคิดดีๆ ต้องเบิ่งให้ดีๆ เด้อ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ มันบ่แม่นแนวง่ายพอปานใดซุมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ยิ่งเกิดสงครามทางอิสราเอล คนอพยพเข้าต่างเมือง เข้าเมืองนั่น เข้าเมืองนี่หลาย เขาก็ต้องดูแลการต่างด้าวเข้าเมืองจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เขาต้องควบคุม เขาต้องควบคุมดูแล หนาวแล้วเด้อจ้ะ ใส่เสื้อแขนยาว หนาวจักหน่อย ก็บ่ทันหนาวหลาย นั่นล่ะจ้ะ บ่ว่าประเทศใดก็ซ่าง ถ้าเกิดเฮาบ่รู้จักกันดีกับสามีไป สิไปอยู่จั่งใด ถ้าสามีบ่ดี แล้วแต่เจ้าสิอยู่จั่งใด แล้วแต่เจ้าสิกินจั่งใด เสียงเพิ่นเฮ็ดก่อสร้าง แล้วแต่เจ้าสิเป็นแบบใด เขาจะบ่ได้สนใจเฮาเด้จ้ะ ผู้โชคดีแน่ก็ถืกสามีใจดี ถืกสามีใจดี อยากกินหยังก็ได้กิน อยากไปไสก็ได้ไป มันก็ยังไคอยู่นะจ๊ะ เป็นบุญของเฮาแม่นบ่ล่ะ ลางคนไป บ้านก็อยู่เทิงเขา บ้านก็อยู่เทิงเขา บ่เคยใช้ชีวิตลำบาก บ้านก็อยู่เทิงเขา การอยู่การกินก็ต้องกินเท่าที่มี กินเท่าที่มีในตู้เย็น โดนๆ จั่งได้ไปตลาดจั่งซี้ มันก็มีเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตคนเฮามันบ่ได้สวยหรูเด้อจ้ะเด้อ สิบอกให้ ซุมื้อนี้ สิหวังผัวคนรวย สิหวังผัวต่างชาติคือเพิ่นว่านั่น มันยาก สิบอกให้ สั่วเขาสิซ่อยได้ สั่วเขาสิซ่อยเหลือได้ เขาก็ต้องมีความมั่นใจให้เจ้าของซะก่อน มันต้องใช้เวลาเด้อจ้ะ บ่แม่นเฮาถืกรางวัลที่ 1 ถืกมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อแลงไปขึ้นเอาเงินเลย มื้ออื่นไปขึ้นเอาเงินเลย มันบ่แม่นเด้อจ้ะ เรื่องหมู่นี้มันต้องใช้เวลา เพราะว่าฝรั่งต่างชาติเขาถืกผู้หญิงไทยน่ะหลอกเอาเงินหลายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เว้าบ่ได้เข้าข้างผู้ใดเนาะจ้ะเนาะ บางคนผู้หญิงไทยมีผัวอยู่ ก็คือจั่งพี่วันเว้า มีผัวอยู่ ผัวไปเฮ็ดงานจั่งซี้ ก็แอบคุย กับผู้บ่าวต่างชาติ แอบคุย พอแอบคุยรู้เรื่องแล้วก็หนีจากผู้ชายไทยไปก็มีเนาะจ้ะเนาะ แบบนั้นก็บ่ดีคือกันเนาะจ้ะ บ่ได้เข้าข้างผู้หญิงผู้ชาย แบบนั้นผู้หญิงก็เฮ็ดบ่ถูกเนาะจ้ะเนาะ มีผัวอยู่ก็ไปคุยกับคนอื่น คนที่เขาเจ้าได้ เขาเจ้าไปได้ดี เขาเจ้าบ่ได้มีผัวเด้จ้ะ เขาเจ้าเลิกกับผัวแล้ว บางคนก็ผัวตายจั่งซี้ คนที่มีผัวแล้วแล้วมาคุย แม่นมาก็บ่ได้ดีดอกจ้ะ เพราะว่าหยังติ เจ้าของทำบาปกับผัวเจ้าของ มีผัวอยู่ ผัวนี่บ่ได้ทำผิดหยัง เล่นโทรศัพท์ เข้าแอปหาคู่ โอ้ รวยกว่าผัวกูแต่นี่ ผู้นี้รวยกว่าผัวกู กูต้องไปเอา กูต้องถิ่มผัวกู บ่แม่นนะจ๊ะ เฮาต้องมีสามัญสำนึก มึงต้องคิดดีๆ ว่า ศีลห้า ศีลห้าข้อใด คิดเบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะ แค่คิดเฮาก็บาปแล้ว บ่แม่นหยังดอก แค่คิดเฮาก็บาปแล้วนะจ๊ะ มันล่ะ บางคนผัวบ่รู้เรื่องหยัง กลับมาจากเฮ็ดงานเหลือแต่ห้องเปล่า ไปเฮ็ดงานนำกันอยู่กรุงเทพฯ บ่รู้ดอก เพราะว่าซุมื้อนี้โทรศัพท์มันอยู่ในมือเด้จ้ะ โทรศัพท์มันสามารถเข้าแอป เข้าหาคู่ได้ เข้าหาผู้บ่าวได้ บางคนก็บ่ได้หาฝรั่ง บางคนก็หาคนไทยนี่ล่ะจ้ะ บางคนก็หาคนไทยนี่ล่ะ โทรคุยกัน เวลาผัวบ่อยู่ ก็ไปหาเขา ทั้งๆ ที่โทรคุยซื่อๆ บ่ทันรู้ว่าเขาสิเป็นจั่งใด นิสัยเป็นจั่งใด ทั้งๆ ที่ผัวเจ้าของนี่อยู่กันมา ลางคนเป็น 10 ปี เป็น 15 ปี เป็น 20 ปี รู้จักนิสัยใจคอกัน ผัวก็บ่เคยได้ทำร้ายเจ้าของ เพียงแต่ว่าบางคนน่ะ สามีบางคนน่ะก็เฮ็ดงานหาเช้ากินค่ำจั่งซี้แหมจ้ะ บ่รวย เว้าง่ายๆ โลด บ่รวย พอผู้หญิงมาพ้อไปคุยคนใหม่ พ้อคนรวยก็คิดว่าชีวิตเจ้าของสิดีขึ้นจั่งซี้แหมจ้ะ ทั้งๆ ที่บ่รู้ว่าเขาสิให้เจ้าของหรือบ่ให้ บางคนไปอยู่เขาก็บ่ให้ บางคนไปอยู่เขาก็บ่ได้ว่าสิให้เฮาง่ายๆ นี่จ้ะ บางคนนี่เจอผู้ชายบ่ดี เอ้อ แต่ผัวมึงอยู่นำกัน 15 ปี มึงยังถิ่มมาได้ คันเทื่อมึงอยู่นำกูมื้อสองมื้อ มึงได้เงินกูไปแล้วมึงถิ่มกูได้เฮ็ดจั่งใด เขาก็สิคิดจั่งซั้นคือกันจ้ะ บ่ว่าผู้ชายประเทศใด เขาต้องคิดเด้จ้ะ บ่แม่นว่าเขาสิไปฮอดมื้อหนึ่งมื้อใดมื้อเดียว เขาสิให้เงินปุ๊บปั๊บโลด คนที่เจอผู้ชายที่ไปพ้อกันมื้อหนึ่งมื้อเดียวให้เงินเลย 40,000 50,000 แสน 2 แสน ล้าน 2 ล้าน นั่นมันก็ดวงของเพิ่น เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 แสดงว่าผู้ชายคนนั้นรวย รวยคัก บ่มีทางว่าสิใช้ บ่มีว่า บ่มีทางสิใช้เงินแบบใด เขาก็เลยให้ซื่อๆ แสดงว่าฟลุกแหมจ้ะ เขาคล้ายฟลุก คล้ายๆ ฟลุก เอา นี่ เธอเอาไปเลย เงินฉันเยอะแยะไม่ต้องห่วง อ่ะ เธอเอาไปเลย 100,000 เธอเอาไปเลย 1,000,000 แสดงว่าผู้ชายคนนั้น บ่รู้ว่าสิใช้หยังแล้วเงินเพิ่นมีหลาย ฟลุก น้อยนักน้อยหนานะจ้ะ สิมี ที่มีคลิปคุณแสงน่ะ เพิ่นลงอยู่ตลอด โอ้ย มันบ่แม่นเขาสิมาเปย์ง่ายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยิ่งฝรั่งยิ่งต่างชาติน่ะ ภาษีเขาแพงกว่าบ้านเฮาอีก เว้าง่ายๆ โลด หายากกว่าสิเหลือนั่นน่ะ เหลือก็เหลือพออยู่พอกิน ต้องเก็บ ต้องซอยกันประหยัดอีหลี เห็นบ่ ขนาดคลิปคุณแสงเพิ่นเว้า แฟนเพิ่นให้เพิ่นเดือนละล้าน จ่ายค่านั่นค่านี่ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าลูกน้องนู่นนั่น ฮอดก็บ่เหลือ เพิ่นว่า คิดเบิ่งโลด เนาะจ้ะเนาะ อันแหละ แต่ของพี่วันนี่ก็เหลือส่วนน้อย ได้มานำเงินอันอื่น ได้มานำเงินเกษียณ เงินเกษียณน่ะหลายอยู่ แฟนน่ะเพิ่นเกษียณแล้ว เพิ่นเกษียณแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่นะจ้ะ ขับรถ งานขับรถก็ได้ โอ้ย ได้เดือนละ 60,000 กว่า เกือบ 70,000 จ้ะ เทิงโอ แล้วก็บวกเงินเกษียณอีก ก็เกือบแสน เดือนหนึ่งก็บ่เหลือหลายดอกจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่มีภาระหลาย บ่มีภาระหลายนี่ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาทำคลิป ก็สิได้ย้ายงานไปอยู่บ้าน บ่ได้เช่าบ้านแล้วจ้ะ ย้ายไซต์งานไปอยู่บ้าน บ้านแฟน ใกล้ๆ บ้านแฟน ก็สิอยู่บ้านเจ้าของบัดนี้ บ่ได้เช่า เงินก็สิเหลือมาอีกจักหน่อย นั่นล่ะจ้ะ เฮาต้องเบิ่ง จากเจ้าคิดว่าสิหาผัวรวยๆ ได้ชีวิตอยู่สบาย บ่ได้เฮ็ดงาน ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ อย่าคิดจ้ะ เซาคิดเนาะจ้ะเนาะ สิเตือน อยู่ไสก็ต้องเฮ็ดงานคือกัน ถึงเฮาสิบ่ได้เฮ็ดงานหนัก เฮาก็ต้องได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ผัวเฮา ซักเสื้อซักผ้าให้เฮา เฮ็ดงานบ้าน ผัวเฮาเหลือโตน ผัวเฮาก็สิให้เฮาเอง เดือนละหมื่นสองหมื่นก็ว่าไป เฮาต้องซอยกันประหยัดเนาะจ้ะเนาะ เป็นสามีภรรยากัน เฮาก็ต้องมีความซื่อสัตย์ มีความมั่นใจต่อกัน นั่นล่ะจ้ะ ฝากเตือน บ่แม่นว่าเตือนน้องๆ ผู้หญิงไทยเด้อจ้ะ ผู้ชายไทยคือกัน ต้องระวังดีๆ เมียเจ้าของ โทรศัพท์ บ่ได้เข้าข้างผู้หญิงนำกันเด้อจ้ะ ผู้หญิงลางคนมีผัวอยู่ก็เล่นแอปเล่นหยังเสย เนาะจ้ะ เล่นแอปเล่นหยังเสย พี่วันบ่เคยเด้อจ้ะ แต่อยู่กับผัวคนไทย บ่ได้ว่าย้องเจ้าของ เฮาต้องซื่อสัตย์กับผัวเฮา จนกระทั่งผัวน่ะ ไปมีคนอื่น จั่งค่อยหย่ากัน หย่ากันจนว่าได้ 7 ปี 6 ปี 7 ปี จั่งค่อยหาคนใหม่จ้ะ หย่ากันกับสามีคนไทยแต่อายุ 40 ปี จนอายุ 48 ปี จั่งมาหาชาวต่างชาติ คนไทยก็มีหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่เอา อยากดวงไผดวงมันเนาะ ดวงเฮาสิมาได้สามีอยู่ทางไกลนะจ๊ะเนาะ สามีพี่วันก็ดีดี เพิ่นก็เฮ็ดงาน เพิ่นก็บ่เคยว่าเคยด่า นั่นแหละนะจ๊ะ ก็ฝากเตือนน้องๆ เฮาคุยกับผัวต่างชาติ เฮาต้องบ่มีสามีนะจ๊ะเด้อ บ่มีสามี ความยากลำบาก ความยาก บางคนเห็นหลายแล้ว อยู่นี่ก็มีคือกันจ้ะ ตุรกี มีสามีอยู่กับคนไทย อยู่กับเขาก็มาจดทะเบียนกับผู้ชายอยู่นี่ก็เยอะแยะเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ คิดเองเลยจ้ะว่าเหตุการณ์ที่สิตามมานั่น ภายหลังนั่นมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่ง บางคนก็สิคิดสั้นๆ นะจ๊ะเนาะว่า จดพอได้เงินมันแล้วก็กลับไทย กลับไปลี้อยู่ไทย มันเป็นคนต่างชาติ มันนำหาเฮาบ่ได้ดอก แค่นี้จ้ะ แต่ว่าให้ถามแหน่ บ่เหลือโตนเขาบ่ ถ้าจดแล้วบ่หย่า เขาก็บ่สามารถแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นได้อยู่นี่นะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ความเห็นแก่ตัวบางคน จดเพื่ออยากได้เงินเขา จดเพื่ออยากตั๋วเอาเงินเขาก็มีนะจ๊ะเนาะ ส่วนมากนะจ๊ะเนาะ ส่วนมากสิคิดสั้นๆ ต้องคิดไปไกลๆ นะจ๊ะเนาะ อิหยังมันก็สู้ความดีเฮาบ่ได้ <coughs> อิหยังก็สู้ความดีเฮาบ่ได้ บางคนที่เขาเจ้าลงคลิปซุมื้อนี้ บ่ว่าประเทศใด บ่ว่าแขก บ่ว่าฝรั่ง บ่ว่าผู้ใด ลางคน โอ้ย บ่ได้ว่าเด้อ เจ้าอย่าไปเดินเด้อสายแขก เจ้าอย่าไปเดินเด้อสายอาหรับ ซุมื้อนี้เขารู้จักเบิด โทรศัพท์เขารู้จักเบิด เขาคุยกันได้เบิด มันมีแปลภาษาเบิด ผู้ใดเป็นจั่งใด เขาฟังข่าว เขาเบิ่งข่าว เขารู้เบิด ขนาดอยู่เยอรมันเห็นบ่ ผู้หญิงไปหาน่ะ ไปอยู่นำกัน มีเมียไทยอยู่ ของแต่เลิกกัน เลิกกัน แต่ว่าบ่ทันหย่ากัน เมียไทยก็ไปนอนอีกอยู่บ้าน อยู่หม่องบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของก็จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ผู้หญิงไทยบินไปหา เมียไทยก็เข้ามาตบตีกันกับผู้หญิงไทย โอ้ มีหลายอย่างหลายแนวจ้ะ ทุกมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งดีๆ นะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้า EP ต่อไปสิมาเว้าเรื่องย้ายงานเด้อจ้ะเด้อ ย้ายงาน สิมาเว้าเรื่องย้ายงาน สิมาเว้าเรื่องการทำงานอยู่นี่เป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ ฝากบอกพี่ๆน้องๆที่เดินสายฝอมือใหม่เด้อจ้ะเด้อ คันผู้ชายมีเมียอยู่ก็อย่าไปเอา ถ้าเจ้าของมีผัวอยู่ก็อย่าหาทำนะจ๊ะเนาะ มันบ่ดี มันบาป บ่เจริญดอกจ้า เชื่อพี่วันโลด ผู้ใดเขาก็เว้าอันเดียวเบิด ผัวเจ้าของก็ทุกข์ทรมาน เฮาก็บาปแล้ว ถิ่มเขามา ทั้งๆที่เขาฮักเฮาอยู่ เขาบ่ได้ผิดหยัง เฮาก็บาป บัดนี้เฮามาอยู่นำคนใหม่ ถ้าเกิดเจอคนบ่ดี พอมาเสียตัวเสียหยังให้เขาแล้ว อยากกลับคืนไปหาผัวเจ้าของจั่งซี้ มันก็บาปนะจ๊ะเนาะ อาจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นข้อคิดเด้อจ้า นั่นล่ะ โหนกระแสเห็นบ่ ออกข่าวให้เห็นอยู่ เป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ มีแฟนต่างชาติจดทะเบียน เพื่อจดทะเบียนแลกกับเงิน เพื่อมาอยู่นำเขา ผลลัพธ์มันเป็นจั่งใดก็รู้อยู่ สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์แหน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า